พยายามแล้วพยายามอีกลำบากแล้วลำบากอีก 24 ชั่วโมง All Star วันนี้ไม่ขอพูดอะไรมากเพราะเรื่องราวค่อนข้างเยอะและซับซ้อน เพื่อไม่ให้กินเวลาโจโตชิมากไป ไปดูกันเลยเปิดคลิปมาก็เรื่องคอมเมนต์จะมีคนบอกว่าถึงในคลิปเบจิต้าจะไม่มา แต่ตอนนี้เบจิต้ามันเข้าตู้แล้วเพื่อนผมเนี่ยก็ไม่ชักช้ารีรอเมนคอมเมนต์นั้นจึงรีบเข้าเกมทันที ซึ่งเมื่อใครมาดูแล้วงงครับ คือใน EP ก่อนนั้นให้ผมพยายามตามหาเคียเบจิต้าแต่เคียแกดูเหมือนไม่รู้ว่าเป็นตัวหรืออะไรไม่ยอมเข้าตู้มาสักที แต่กำลังจะลงคลิปไปไม่ช้าไม่นานก็มีคนคอมเมนต์เขาบอกว่าเคียแกมาแล้ว แล้วจึงเริ่มซูมทันทีซึ่งก็เฮ้ยซูมรอบแรกนี่ไม่มีตาโผล่มาเลยเหรอฟ้านี่มันตัวสีดาวเองนะคุณซึ่งรอบที่สองก็มาแล้วตัวหนึ่งแหมนี่มันแค่ตัวสีดาวเองนะทำไมมันออกยากออกเย็นจังเลยฟ้าซึ่งการซูมนั่นก็เอาตัวเกลือๆมาให้เราหลายรอบยูฮูซึ่งก็ซูมไปหลายรอบพอควรครับกว่าจะได้บีต้าครบตามที่เราต้องการแหมไม่รู้ว่าดวงทำด้วยอะไรนี่ขนาดแค่ตัวสีดาวเองนะซึ่งการซูมนั่นก็เอาตัวเกลือๆมาให้เราหลายรอบยูฮูซึ่งก็ซูมไปหลายรอบพอควรครับกว่าจะได้บีต้าครบตามที่เราต้องการแหมไม่รู้ว่าดวงทำด้วยอะไรนี่ขนาดแค่ตัวสีดาวเองนะหลังจากได้มาก็มาชักช้ารีรอกดอาจึกเขาให้ใช่ในสุดของก็ได้คุณแล้ว6ดาวนี่มายืนเปิดเตาให้เราดม เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนจากการตามหาคูเลอร์มามากกว่าหลาย EP ใช่แล้วการติดตามจะรู้ครับว่าผมตามหาไอ้หนูนี่นานมากแบบ 5-6 EP ได้เลยมั้งซึ่งมาคิดอย่างเนี้ยมันก็ได้ผมเกิดความรู้สึกปลื้มปริ่มใจยังไงไม่รู้ซึ่งความปลื้มปริ่มที่มีในใจนั้นก็มีได้ไม่นานเพราะว่ากดดูการอัปเกรดขั้นถัดไปก่อน เดี๋ยวเรื่องใช้ฟรีเซอร์หาดาวอีกแล้วคุณจะไปหาจากไหนหรอฟ้าซึ่งหลังจากสงบสติอารมณ์แต่สักพักหนึ่งผมก็นึกขึ้นได้พอหาฟรีเซอร์หาดาวไม่ได้แล้วก็พอมีตัวสีดาวอยู่นี่หว่าเอ๊ไหนดูซิมีหรือเปล่านะ เออมีเยอะโคตรเลยซึ่งก็คำโหดิบอีกนิดหน่อยแต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากนักตอนนั้นปฏิบัติการการลงตามหาวัตถุดิบฟรีเซอร์จึงได้เริ่มกลับมาที่โรงหนึ่งพร้อมกันเลือกด่านใช่ นี่ยังไม่ได้เราคิดถึงเลยแฮะใช่ครับเพราะนี่คือด่านที่ผมเริ่มเล่น All Star วันแรกซึ่งมันก็ชวนให้ผมคิดถึงเอามากๆแล้วก็สถานที่เราสองเคยไปเดทกันครั้งแรกเลยก็พักเรื่องละเมอเพ้อรักไปกับคนสู่โลกแห่งความโหดร้ายกันต่อดีกว่าใช่ซึ่งในรอบนี้ผมมาใครอีวังคอปตัวเดียวก็ผ่านได้สบายๆซึ่งก็ทำให้ผ่านก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วอ่ะใช่ก็ดีมาแค่ด่านแรกเลยนะคุณท่านลงไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วแล้วก็ลงวนอยู่งานซ้ำๆเรื่อยๆไม่ช้าไม่นานก็ได้ว่าดิบครบแล้วซึ่งก็มาชักจารีล้อเลียวไอ้นูนี่เข้าคลินิกเสริมความงามปั้นให้ตัวขาวขึ้นมาทันที แล้วก็อะชึกใช่แล้วนี่คงสิ้นสุดปฏิบัติการการตามหาวัตถุดิบของคูเลอร์7ดาวแล้วล่ะอาจารย์ก็มาชักช้ารีรอแต่เดี๋ยวก่อนอยู่ดีมีความคิดหนึ่งในหัวผมโผล่ขึ้นมาว่าต้องรีวิวคูเลอร์6ดาวเปล่าวะซึ่งผมก็ยืนนิ่งคิดอยู่สักพักใหญ่ๆแล้วก็ตัดสินใจขึ้นมาได้ว่าเอ้ย6ดาวคงไม่มีอะไรหรอกมั้งไปเอา7ดาวมาให้ดูรีวิวเลยดีกว่าแล้วก็อาจจะเข้าให้ในที่สุดก็ได้ตัวฟ้านี่มายืนอาแขนเปิดรักแร้ให้เราดมแล้ วหลังจากได้มาด้วยความเก็บกดที่ตามหามาตั้งนานจึงมาชักช้าลีหรอเอาไอ้หนูในเดบิวต์เข้าวงแล้วกลับไปที่โลกสองแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะฟรีเซอร์ไม่ใช่หรอฟ้าเขาไม่บอกกันดีๆว่าจะมาไม่งั้นก็รอก่อนได้ บอกแล้วครับผมเป็นคนดวงไม่ดีจังหวะแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับผมเสมอๆนั่นแหละแล้วก็ไอ้หนูคุณเลิศทุกคนนะนี่มาลองกันหน่อยสิเวลาไปเล่นจริงจะได้ไม่เหวอเริ่มแรกด้วยราคาวางที่500 บาท skill แรกของมันนั้นก็มันจะเป็นการยกดินขึ้นมาจากพื้นโอ้ส่วนราคา up นี่ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายสักเท่าไหร่และต่อมาด้วย skill ที่2มันเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าไปพร้อมเหมือนก็พุ่งเข้ามาแล้วก็เป็นระเบิดสีม่วงซึ่งมันก็ดูดี ใช่แต่ผมไม่ได้หวังไก่ skill อะไรพวกนี้หรอกครับเพราะเดี๋ยวอีกไม่นานจะได้เห็นของดีกันแล้วล่ะแล้วก็ต่อมา skill ที่3ซึ่งครั้งนี้มันเปลี่ยนจากการกระโดดแล้วพุ่งเข้าไปมันเปลี่ยนจากการกระโดดแล้วปล่อยออร่าออกมาพอเขาพุ่งเข้าไปพอก็ออร่าที่ปล่อยแล้วก็ระเบิดซึ่งก็ถือว่าเท่อยู่ตอนนั้นกราฟต่อไปเลือดจนกระทั่งปลดล็อก skill ที่4ก็เป็นการเหมือนยิ้มละแสอะไรบางอย่างจิ้วจิ้วสีม่วงลงไปแหมความอลังการนี่หายไปเยอะเลยเว้ยและความอลังการที่หายไปก็มาตอนด้วย skill ที่5ซึ่งใครๆก็รู้พวกคูลเลอร์มันชอบปล่อยซูเปอร์โนวาเป็นจะร่างไหนก็ตามซึ่ง skill นี้มันก็เป็นการปล่อยซูเปอร์โนวาลงมาโอ้อันนี้ดูอลังการใช่ย่อยเลยแต่เดี๋ยวขอต่อไปนี่คือของดีที่คุณจะได้เห็นมันเป็นการใช้คาถาแย่งเงาพันร่างซึ่งมันจะเป็นการปล่อยร่างของฟรีเซอร์มาของการเลือด22 ล้านแล้วมันก็จะเดินชนแหลกเลย โว้ของโคตรดีแล้วประเด็นคือราคา up มันก็ถูกโคตรแถมมันยังสามารถปล่อยได้เรื่อยๆและ cooldown ก็ยังเร็วอีก ของโคตรดีใครสมราคากันที่เราตามหามานานหน่อย ถึงแม้เราจะบอกไปว่าของโคตรดีแต่ผมว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะมีไอ้คูโร7ดาวที่ใช้กันแล้วล่ะจากนั้นก็จับไอ้หนูนี่มาเอาตัวอัปเกรดยัดเข้าไปแบบเบิ่มเบิ่มแล้วก็ใส่ orb เข้าไปแบบพอเหมาะพอควร แล้วก็ไม่ใช่ชาลีรอรีบไปลงโหมดซันเลดโดยไวแล้วก็มาซึ่งที่พี่เดบิวต์ของเราไว้รอบนี้นั้นเริ่มต้นด้วยหนุ่มอูซุยเด็กไอดอลที่หน้าใหญ่หนวดดำคูเลอร์7ดาว แล้วก็เริ่มต้นด้วยการวางเน็ตไอดอลลงไปพร้อมปิด auto skip เลยครับจากนั้นก็ฟาร์มตังเปเลยจนกระทั่งมาถึง wave 4ก็วางพี่นาใหญ่กับไอ้หนุ่มอูซุยเข้าไปซึ่งไม่ช้าไม่นานก็แพ้แล้วมันอะไรกันฟ้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ที่พาอะไรนิดหน่อยละมั้งแต่รอบนี้ก็ยังทำเหมือนเดิมซึ่งในไม่ช้าไม่นานก็แพ้เหมือนเดิม แล้วก็แพ้อีกแล้วครับ ซึ่งไม่ไหวแล้วเข้าไปดูเถอะว่าเขาลงกันอะไรยังไงซึ่งเราจะกลับไปดูก็ดูเหมือนว่าอ๋อเขาใช้ตัวลำเงิน2ตัวเหรอแล้วเขาก็ใช้ไอเซนซึ่งก็อ๋อผมลืมดูไปครับว่ามันชนะท่าชนะทางกันที่วะเราก็เอาตัวละครมาดูท่าไม่ดูอะไรเลยซึ่งไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรคนเราผิดพลาดได้เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ จากนั้นก็เริ่มมาฟอร์มวงกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็มา ซึ่งก็ยังไม่ทันไรก็แพ้อีกแล้ วและตอนนั้นในรายการผมก็ยังคง step การแพ้เหมือนเดิมซึ่งอย่างเงี้ยแหละครับคนเราไม่ลงบ่อยแล้วใช่ไหมไอ้ว่าลงไปจะทำเกิดมีตาไหนก็พอจะเล่นได้เล่นดีขึ้นมาโคทันมาให้ดูกันแล้วกันใช่ถ้าตาที่แพ้ให้ดูทุกตาก็คงไม่ไหวของเราตาให้เล่นดีมาให้ดูกันบ้างล่ะซึ่งตาให้เล่นดีมันก็ต้องเอาพร้อมสุขภาพสายตาให้ดีด้วยครับใช่เพราะเราอยู่ใส่แว่น Ophtus เพราะเขามีเลนลี่นา XM เบอร์ตั้งแต่เดี๋ยวก่อนรู้อะไรไหมว่าตอนนี้ Ophtus มีโปรโมชั่นสุดพิเศษส่วน Ophtus รุ่นรับโปรโมชั่นในการบินไปเที่ยวเกาหลีเหนือฟรี เมื่อตอนนี้ทาง Ophtus เขาจะโปรโมชั่นที่มีชื่อว่าอำลาเผด็จการพาบินเที่ยวเกาหลีเหนือซึ่งกติกาก็ง่ายๆครับก็แค่ซื้อแว่น Ophtus ก็แค่นั้นเองซึ่งถ้าใครไม่สะดวกไม่อยากไปเกาหลีเหนืออะไรอย่างนี้ก็สามารถเลือกรับเป็นเงินสดแทนก็ได้ใช่ ซื้อแว่นมีสิทธิ์รับรางวัลให้เป็นไซโคเดมายูเอโซโลอีกต่างหากอู้จะมีอะไรดีกว่านี้ล่ะคุณเอ้ยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมได้ตั้งแต่วันนี้ถึง15 สิงหาเลยครับ แล้วก็ตามภาพมาโดยไวถึงผมก็ไม่รู้แล้วว่าลงไปกี่ตาแล้วแต่ตานี้ก็ดูท่าเหมือนจะดีเพราะตอนนี้เราดำเนินการได้มาถึง wave ที่10สการเล่รอบนี้คือการเน้นวางแอสตาเพื่อแอสตานั้นเปลี่ยนท่าเราจะได้ชนะทางมัน แล้วก็จากนั้นไม่นานพอฟาร์มกันได้ถึงจุดที่กระทั่งพอใจ ปฏิบัติการการวางคูเลอร์7ดาวจึงได้เริ่ม ซึ่งก็เริ่มวางไปแล้วก็ว้าวหลังจากวางคูเลอร์7ดาวลงไปปูซึ่งอะไรต่างๆนานามันก็ง่ายขึ้นเยอะว้าวของโคตรดี และต่อมาไปบางจากนั้นก็ดูมันจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างก็ดูมันจะไปราบรื่นดีจนกระทั่งมาถึง wave เจ้าปัญหาเมื่อลูกกระจอกตอนเราเกสเลียบอลจะต้องออกมาจัดการด้วยตัวเองซึ่งก็ว้าวเลือดมันเยอะโคตรนี่เราใช้คูเลอร์ชนกี่ตัวฟ้าซึ่งแล้วผมก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานชนไปมันคงจะตายแล้วเหรอมั้งแต่นั่นมันไม่ใช่ มันไม่ตายเพิ่มเลือดมันก็เหลือเยอะโคตรซึ่งผมก็พยายามทำวิธียื้อในทุกวิธีเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่สามารถช่วยเลยสุดท้ายก็แพ้อยู่ดีซึ่งตอนนั้นผมก็ไปลองไปดูในยูทูบซึ่งก็อ๋อคือรู้ไหมหลายคนเขาใช้ skill การโคลนของไอเซนเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาฟาร์มเงินขนาดได้ยังไงฟะนั่นนะแล้วก็เอานะลองกลับมาใส่สตางค์2ตังค์ผมหมายถึงการลองเล่นใหม่นะครับไม่ใช่อย่างอื่นแล้วก็มาลงกันอีกสักตังค์ซึ่งถึงจะเคยเราจะเกือบผ่านแล้วแต่ก็แม่พี่เมื่อคนเรามันก็ต้องมีไม่เสถียรกันบ้างใช่ มันก็มีตาไหนเลยแป๊บๆก็ตายบ้างเมื่อกี้บางตาให้ไปได้ไกลบ้างซึ่งตาไหนให้ไปได้ไกลสุดท้ายมันก็ยังแพ้เหมือนอีรอบเดิมอยู่ดีใช่ฟาร์มตังไม่ทันหลังจากฟาร์มตังไม่ทันเขาก็ไม่รู้แล้วว่าจะแก้ปัญหายังไงต่อไปก็เลยเดินมาดูที่ร้านค้าเพื่อจะมีออฟอะไรบางอย่างที่พอสามารถช่วยเราได้แต่ดูที่ร้านค้าออฟมันก็ให้ดูแค่หน้าตาคงไม่มีประโยชน์อะไรผมตัดสินใจเปิดวิกิดูใน Google ดีกว่าแล้วก็ดูไปดูมาเขาก็เจอออฟที่น่าสนใจก็คือไอออฟสายลุงนี่ซึ่งผมก็ลองดูในยูทูบเสียปัญหาอะไรยังไงซึ่งพอไปดูคลิปก่อนเฮ้เดี๋ยวนะผมคุ้นนะว่าเคยหาโดยวิธีการแบบนี้มาแล้วคือไม่ให้เราไปเล่นได้ให้สูงตัวละคร อีแล้วเหรอฟะนี่เขาเป็นนายให้สนุกและผมก็เกลียดไปอันดับต้นๆเลยด้วยครับและในระหว่างที่ผมกำลังจะไปลงดาบเพื่อออฟไซด์ลุงนะครูผมเขาเข้าเกมมาเฉยซึ่งให้นายทุกครั้งที่เจอหน้าครูก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใช่วายวายนะเขาช่วยลงดานหน่อยเถอะเพราะลงไม่ไหวแล้วอุตส่าห์ทำคูเลอร์7ดาวมาเลยนะเอาจริงก็รู้สึกผิดนิดหน่อยครับที่อุตส่าห์หาคูเลอร์7ดาวมาแต่ก็ยังลงเองไม่ไหวอยู่ดีอะ วันนี้ก็นึกรู้สึกตัวเพศตัวเองจังเลยแต่ก็ยังดีครับที่เฮียแกยอมช่วยเฮียแกก็ยอมบอกว่าเดี๋ยวลงให้ดูว่าลงยังไงให้ผ่านซึ่งเอาจริงเฮียแกก็ใช้เส้นเดียวคล้ายๆเราเลยครับแล้วก็มาครับมาตอนนี้เฮียแกบอกให้ผมยังไม่ต้องลงเดี๋ยวเฮียแกลงให้ดูก่อนว่าเล่นคนเดียวมาทำยังไงพอดูไปดูมาก็อ๋อคือเฮียแกเน้นว่ามันเป็นจุดๆดักมันเป็นจุดๆครับแล้วแทงเท่านั้นยังไงพอเฮียแกไม่ได้ใช้ ulti ของไอเซนโอ้ซึ่งเฮียก็ใช้ออฟไซด์ลุงด้วยครับโอ้เซไว้เราก็ตาถึงเหมือนกันนี่วะแล้วตอนสุดท้ายต่อสู้กับบอสเฮียก็ใช้ไอเซนได้หลายตัวอัพให้มันตีแรงสุดมาก็ตีทันเฉยก็โว้แล้วก็ชนะแล้วของโคตรดีถึงจะไม่ได้ชนะตัวเองก็เถอะแต่ชนะคือชนะจริงมาและไหนก็ไหนครับเฮียแกลงไว้ก็เลยให้เฮียแกแบกกันแบบยาวๆแต่ตอนนั้นเดียวยาวก็เมียแล้วเข้าเขาก็ให้เฮียคู่หูพาลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งก็ได้มา10 อันแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเพื่อได้มา10 อันแต่ว่าตามตรงว่าซื้อกระแปลงยังไงก็ไม่รู้เราที่เราอุตส่าห์พยายามลงมาตั้งนานตอนสุดท้ายต้องให้คู่หัวแบกเนี่ยนะผมก็ตัดสินใจว่าสุดท้ายไปลงเองก่อนแล้วกันฟะแล้วก็มาซึ่งผมก็พยายามใช้ทริคแบบคู่หูสอนแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ซึ่งผมก็พยายามอยู่หลายรอบก็จนกระทั่งไม่ไหวจนเราเปิดหาไม้ตายเรียกคู่หูให้มาช่วยอีกรอบก็แม่ไอ้นั่นก็ให้ไหนแล้วอ่ะซึ่งความเป็นฮัจจิโร่แบบจัดยอมเสียศักดิ์ศรีสักหน่อยก็ได้ฟะและกันในไม่ช้าไม่นานก็ได้มาแล้วครับหลังจากได้มาพกมาชักชาลีรอก็เลยอัดจึกกดอัพเกตเข้าให้ลึกเลยซื้อก็ได้ดูฮัจจิโร่ที่ไม่รู้ไปโดนใครชกมาตาปวดมาเฉียวขาเกิดดีถึงรอบนี้เราจะให้คู่หูช่วยอีกแล้วก่อนเถอะแต่ก็แพ้ทำไงได้อะก็เอาลงคนเดียวไม่ไหวเพื่อจะได้ฮัจจิโร่มาแล้วพอนั้นพิกาซาที่อยู่ในแกมมันเดินนะคงต้องได้เวลาบอกลากันแล้วล่ะพอจากดูฮัจจิโร่นี่ก็สามารถทำความสามารถคล้ายๆกันได้เลยครับแล้วก็มาตันทำเนียมด้วยตัวใหม่มาก็ต้องมาลอง skill กันหน่อยและ skill แรกนั้นการตวัดปาวาลีของกปาตะวันออกไปสองปานพร้อมกันซึ่งก็ว้าวโคตรเท่ ว้าวเท่โคตรเลยของโคตรดีส่วน skill ที่สองมันเป็นการใช้ปากกระวันกระโดดเข้าไปแล้วก็ทิ่มลงพื้นซึ่งก็ว้าวโคตรเจ๋งแล้วก็ skill ตามมา skill ที่สาม up จนตันมันเป็นการพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ฟันใช้ปาวาลีพอกับปาตะวันฟันพร้อมๆกันก็โว้ไอ skill ที่เท่โคตรเลยเอฟเฟกต์มาอลังการโค ตรซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าไอ้หนูนี่ตีแล้วติดไฟอย่างแรงอ่ะบอกตรงใช่ขาเขิดดีก็แง่ละหายากขนาดที่จะไม่ดีได้ไงหลังจากรีวิวจบไปพบกันนึกขึ้นได้ว่าใน EP แล้วเราบอกว่าเราจะมารับตัวเซกาไปเห็นใช้นี่ว่าใช่ซึ่งว่าเราเป็นสตาร์พาร์ทครับซึ่งเราจะเป็นคือไอ้หนูนี่ไอ้ไหนก็ไอ้ไหนแล้วบางทีก็เราให้หมดไปเลยก่อนแล้วกันแล้วก็ได้ลูกแก้วอะไรบางอย่างซึ่งไม่รู้ว่าไอ้หนูเนี่ยไปทำอะไรได้เอาไว้ก่อนก็แล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วตัวหลักมันหายไปไหนฟ้าจะบอกนะว่าผมเพอย่อยไปแล้วอ่ะแล้วก็อ๋อ คือเป็นอีกชื่อนึงครับโอ้ไอ้เราก็คิดว่าเพอย่อยไปซะแล้วแล้วก็อาจจะเข้าให้ ซึ่งเมื่อกดเข้าไปปุ๊บไอ้หนูนี่ก็จะขอบตาดำขึ้นมาทันทีแล้วก็มาจะบอกก็รู้มามารีวิว skill กันเลยครับแล้วก็แน่นอนได้ไอ้หนูนี่มาจะไม่ใช้เอฟเฟกต์ปีซีมังกรนี่ได้ไงแล้ว skill อะไรมาวางไปปุ๊บมันจะเป็นการอัญเชิญประตูพอเปิดมาเจองูขาวๆใหญ่ๆยาวๆเอามาถึงงูจริงๆนะครับอย่าคิดอะไรกันไปไกลแล้วก็ไปไวๆอยาก skill ต่อมาพอเปิดมาปุ๊บนอกจากจะมีงูแล้วก็จะมีปีศาจอะไรไม่รู้ออกมาทุบพื้นเฉย โบ นี่มันตัว summon ของจริงครับมาสาย summon ชัดๆเลยนี่วะซึ่งไอตัวนี้บอกตามตรงมันจะคล้ายๆไอ้หางเทงงูอะที่นอกจาก summon อะไรออกมาแล้วเราต้องเอาตัวที่มา summon ออกมาด้วยเดี๋ยวนะทำไมตัวที่มา summon ออกมามีเยอะจังเลยฟ้ามีทั้งมังกร งูแล้วก็ปีศาจอะไรต่างๆไม่รู้เต็มเพียบเลยอะแล้วก็มีหมาจิ้งจอกที่วิ่งออกมาได้ด้วย โอ้เอาว่าคือเป็นตัวสาย summon แบบ summon จริงๆนั่นแหละครับซึ่งไอ้จิ้งจอกนี่ที่วิ่งออกมานั้นก็เลือด22ล้านเลยนะคุณอารมณ์มันก็จะคล้ายๆฟรีเซอร์แหละมั่งแต่เป็นฟรีเซอร์เวอร์ชันแบบถูกด้อยลงนิดหน่อยนะแต่มันก็ใช้แทนกันได้อยู่และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมงใน EP นี้ซึ่ง EP นี้ผมขอ100ไลค์กันแล้วกันอย่าง EP หน้าครับ bye